นี่คือ 11 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับบลีชเทพมรณะนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม เรื่องที่1นะครับผมเพลงเปิดของบลีชเทพมรณะนั้นมีจำนวนอยู่ที่ 15 เพลงนั่นเองนะครับ 2 เพลงปิดของบลีชเทพมรณะนั้นมีจำนวนถึง 30 เพลงเลยนะครับเป็นเท่าตัวของเพลงเปิดบลีชเทพมรณะเลยครับเรื่องที่ 3 ตัวแทนยมทูตในเรื่องบลีชเทพมรณะนั้นที่ปรากฏตัวให้เราเห็นในอนิเมะมีอยู่ด้วยกัน 2 คนเท่านั้นนั่นก็คืออิจิโกะกับคูโกะเท่านั้นนะครับผมในเรื่องบลีชที่เป็นตัวแทนยมทูตที่ปรากฏตัวให้เราเห็น 4 บลีชเทพมรณะมีพากย์ไทยถึง 2 เวอร์ชันด้วยกัน 5 ดีไซน์ตัวละครในเรื่องบลีชนั้นตอนแรกยมทูตในเรื่องบลีชนั้นจะไม่ได้ถือดาบแต่เป็นถือเคียวแทนนะครับเรื่องที่ 6 ตัวละครแรกที่อาจารย์วาดคือลูเคียครับผม
た一人の普遍にソウルソサエティの100万年の普遍が。
เรื่องที่ 7 บลีชเทพมรณะนั้นมีอยู่ที่ 16 ซีซั่นโดยนับจากการออกอากาศของประเทศญี่ปุ่น 8 ตัวละครที่ปรากฏตัวทั้งหมดในเรื่องบลีชเทพมรณะในเวอร์ชันอนิเมะนั้นมีจำนวนตัวละครอยู่ที่ 433 ตัวละครนั่นเองครับ ถ้าจะให้ไล่ชื่อทั้งหมดก็สักชั่วโมง 2 ชั่วโมงน่าจะจบ 9 อนิเมะบลีชเทพมรณะนั้นมีจำนวนตอนอยู่ที่ 366 ตอน 10 อนิเมะบลีชเทพมรณะนั้นมีจำนวนตอน 162 ตอนที่เป็นตอนปกติหรือที่ไม่ใช่ตอนเสริมนั่นเอง 11 บลีชเทพมรณะนั้นมีจำนวนตอนเสริมอยู่ที่ 204 ตอน ซึ่งเป็นอนิเมะที่มีจำนวนตอนเสริมมากกว่าจำนวนตอนหลักนั่นเองครับผมจำนวนตอนยังไม่รวมบลีชเทพมรณะสงครามเลือดพันปีนะครับผมแล้วนี่ก็คือ 11 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับบลีชเทพมรณะนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วผมก็มี Facebook กับ TikTok แล้วนะครับผมก็ไปติดตามกันได้